ครับสวัสดีครับนะวันนี้มี New Altis มานำเสนอครับนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับนะคันสีดำเงาเงาคันนี้เลยครับเป็นตัว 1.8 ครับตัว GR Sport ครับนะปี 2020 ครับนะคันนี้สวยๆครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 120,000ครับนะกับราคาอยู่ที่ 529,000 สามารถฟรีดาวน์ได้ครับผ่อน 8,800 ตลอดอายุสัญญา 84 งวดครับนะชุดแต่งของแท้จากกาซูม Racing ครับหรือที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเป็นของกาลาด Racing นะเรียกได้ 2 ชื่อก็ประมาณนี้เลยครับเป็นชุดแต่งของแท้ทาง Toyota เขาไปจับมือกันนะครับก็นี่เลยครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อยากให้เห็นสภาพเดิมๆแรกเข้าครับเป็นแบบนี้เลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับคันนี้ป้ายทะเบียนครับ8873ครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับ ครับด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ daytime แบบ lighting สวยๆไฟตัดหมอกครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยสเกิร์ตด้านหน้าครับนะสวยๆแบบนี้เลยครับนะเต็มใบนะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงครับอยู่ในสภาพดีครับสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับตัวเลนกระจกของตัวไฟด้านหน้าไม่มีแทบแบบว่าหินลอยกระเด็นนะแทบไม่มีเลยครับคันนี้เพิ่งเข้ามาอาจจะถ่ายไวหน่อยนะครับนะแต่ให้ดูอยากให้เห็นสภาพเดิมๆครับนะว่ารถแรกเข้าเป็นยังไงเป็นแบบนี้ครับนะด้านหน้าตัวแก็บด้านหน้ากันชนครับกับตัวรถไม่มีอาแน่นอนแล้วก็ล้อแม็กก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับนะเป็นตัวล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับเป็นล้อแม็กของแท้จากโตโยต้านะครับอันนี้ก็ให้มาเลยไปดิดหน้าดิดหลังแล้วเรียบร้อยในส่วนของล้อแม็กครับนะผมให้ดูก่อนนี่ครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะพร้อมกับยางครับของมิชลินนะครับปี 2024 แล้วครับนะเป็นยางปีใหม่ครับนะดอกยางคมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปีครับให้ดูก่อนนี่นะสัปดาห์ที่ 7 ครับของปี 2024 มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับในส่วนของตัวโช้คครับการแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบปกตินะให้ดูก่อน นะนี่เลยครับตัวเลขครับนะ การยิงเลเซอร์ครับนะยังอยู่ครบ ตัวนี้ที่ผมเอามาถ่ายไม่ใช่เลยนะกลัวจองไม่ทันกันครับนะสีดำลูกค้าคนเก่าดูแลดีมากครับแล้วก็ตัวกระจกเนี้ยไม่มีรอยมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วยสภาพหลังคานี้แจ่มๆนะครับ สภาพหลังคานี้แจ่มๆแน่นอนตัวกระจกครับเป็นของ Toyota ของแท้นะครับแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมครับด้านข้างของฝั่งซ้ายก็คมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับอันนี้เขาทำมาสวยนะ ทำมาสวยนะสเกิร์ตนะทำมาสวยเลยเป็นชุดแต่งของแท้จาก GR นะครับนะหรือที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งคือกาลาด Racing นะครับนะก็สวยๆตัวนี้เลยครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กด้านหลังก็สวยอีกเหมือนกันตัวโช้คนะครับ นี่มาหัวน็อตนี่คมกริบไม่เคยโดนถอดรถที่นี่ครับคุณภาพอยู่แล้วครับนะเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเราก็ติด1ใน3ของประเทศครับนะสำหรับเพชรยนต์ไว้ใจได้ครับนะเรื่องรถคุณภาพเกรด A ไว้ใจเพชรยนต์ครับแล้วก็ใครเข้ามาอยาก walk in เข้ามาติดต่อหาแมนน้อยได้ครับนะอยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหญ่ครับนะสำนักงานใหญ่อยู่ตรงเสรีไทย 68 แยก 1 ครับนะติดกับสี่แยกมีนบุรีนะครับหรือใครมาไม่ถูกครับนะ เข้าที่ Google Map ครับนะเข้าที่ Google Map พิมพ์คำว่าเพชรยนต์ครับนะสำนักงานใหญ่ครับเข้ามาแล้วรบกวนหรือว่าบอกว่ามาติดต่อแมนน้อยได้นะครับเบอร์โทรกับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วโทรหาผมก่อนก็ได้ก่อนจะเข้ามานะครับ คันนี้สวยๆครับนะเพิ่งเข้ามาด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับอาจจะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมเซ็นเซอร์บอกเลยว่าสีดำนี้ เนียนกริบครับ นี่นะเซ็นเซอร์ครับนะเซ็นเซอร์ของแท้ครับ นะมีให้2ตัวแล้วเรียบร้อยด้านหลังเขียนคำว่า Corolla ครับนะ Altis อีกฝั่งหนึ่งเขียนคำว่าตัว GR Sport ครับนี่คือเครื่อง 1.8 ลิตรนะ140 แรงม้าป้ายทะเบียนสวยด้วยกล้องด้านหลังตัวเลนครับนะใสๆแบบนี้แล้วก็ให้ดูเต็มๆก่อนนี่ครับ ความเงาของเขาบอกเลยว่าลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหลังครับไม่มีอ้าสเกิร์ตด้านหลังสวยๆล้อแม็กสวยๆทั้ง4ล้อนะครับมือจับเป็นโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับแล้วก็ในส่วนของล้ออีกล้อหน้าครับฝั่งขวานี่ครับ มาในขนาดยางนะ 225/45 R17 ครับแม็กอัลลอยขอบ 17 ผมแนะนำนะใครซื้อไป ถ้าใครจะไปเปลี่ยนแม็กผมแนะนำให้เก็บแม็กไว้นะครับแม็กตัวนี้มือ 2 มูลค่า 40,000 บาทนะครับ เขาตามหากันอยู่นะอย่าเด็ดขาดนะอย่าเอาไปขายเด็ดขาดครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ภายในซุ้มครับนะอีกฝั่งหนึ่งนะการแต้มสีจากโรงงานนะครับนะอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวเลข เลเซอร์ครับนะ QR code ก็ยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยครับ ตัวกระจกครับนะของแท้จาก Toyota นะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาครับ กลัวจอไม่ทันกันแต่อยากให้เห็นสภาพเดิมๆกันว่ารถที่นี่เดิมจริงๆครับตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับ นี่เบาะสีดำครับไล่ตะเข็บสีขาว ตัวพรมนี่ก็ให้ลูกค้าไปเลยครับนะรถมายังไง ขายไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยครับนะในส่วนของด้านหลังครับ นี่นะรถยนต์เข้าใหม่นะป้ายยังอยู่อยู่เลยนะครับนะตัวกำมะหยี่อยู่ในสภาพดีสภาพหลังคาด้านบนครับให้ดูก่อนรอยยันมหาอุดแทบไม่มีนะ เดี๋ยวถ้าผมชงเสร็จสวยกว่านี้อีกเงากว่านี้อีกนะผมบอกเลยแล้วก็ในส่วนของตัวคาน A หัวน็อตครับ นี่นะกับบานพับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะแล้วก็ตัว พื้นตรงนี้นะตรงบันไดอยู่ในสภาพดีสวยๆหูช้างไม่มีการสึกหรอของตัวเหล็กครับ แล้วก็ตรงนี้นะในคอนโซลของประตูด้านหลังนะครับนี่เลย เป็น soft touch นะบอกเลยว่าเป็น soft touch ตรงนี้ก็เป็น soft touch นะ สวยๆนะนั่งสบายเท้าแขนนะสบายอยู่แล้วนะครับนะในส่วนนี้นะครับ คันนี้ฟรีดาวได้ครับนะฟรีดาวผ่อน 8,000 ผ่อน 8,800 เองนะครับขออภัย ผ่อน 8,800 เองนะครับนะสีสวยอย่างนี้แล้วก็กระดูกงูผมดึงให้ดูเลยนะครับว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำมาแน่นอนแล้วก็ไม่เคยทำสีแน่นอนวิธีดูยังไงครับ ผิวครับต้องเป็นเปลือกส้มนะเห็นไหม เขาจะเหมือนเปลือกส้มนะ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นะ ผิวเขาจะเหมือนเปลือกส้ม แม้กระทั่งสีตัวจริงที่อยู่ของเขาก็เป็นเปลือกส้มเหมือนกันนะครับ ถ้าเงาเงามาเรียบๆมาจำไว้เสมอว่าคันนั้นมีการแบบว่า โป๊ะมานะ มีการโป๊ะมาจำไว้เสมอครับ ออกจากโรงงานต้องเป็นเปลือกส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบสีเดียวกันกับตัวรถด้วยครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน ประสบการณ์ทีมจัดซื้อเราครับ 30 ปีนะไว้ใจได้เลยนะครับนะสีสวยอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกมองข้างครับนะมีเซ็นเซอร์ครับนี่เลยนะเซ็นเซอร์บอกว่ามีรถอยู่ด้านข้างอยู่ครับนะมีทั้งซ้ายและขวาครับ อันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ในส่วนของเบาะด้านหน้าครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่แล้วเรียบร้อย เป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับรับสรีระตัดกับสีแดงให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยเบาะปรับไฟฟ้าครับมีตัวดันหลังให้ด้วยนะครับ นี่นะมีตัวดันหลังให้ด้วยนั่งสบายแน่นอนนะครับในส่วนของตัวคาน B หัวน็อตนี่คมกริบอาจจะมีฝุ่นนะครับ รถเพิ่งเข้ามา ตัวบันไดอยู่ในสภาพดีแล้วก็ตรงมือจับครับนะคาดสีแดงให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นบ่งบอกว่าผมคือตัวท็อปนะผมคือตัว GR นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นตัว TRD นะครับนะแต่ตัวนี้เป็นตัว GR นะครับเขาก็ไปจับมือกับ TRD เขาก็ไปจับมือกับทางตัว GR ได้ชุดแต่งตัวนี้ขึ้นมาก็สีสวยนะครับนะสีสวยอีกตัวหนึ่งนะครับ ได้เครื่อง 1.8 ด้วยนะ 1.8 ผมว่ากำลังพอดีนะกำลังพอดีแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับประหยัดอยู่แล้ว 15-17 กิโลต่อลิตรนะครับแล้วก็ในส่วนของบานพับคาน A ครับนะนี่เห็นไหมทุกอย่างจะเป็นผิวส้มหมดเลยเป็นนี่นะ นี่วิธีดูนะ คือไม่ต้องมาดูว่ารถทำสีทำไม่ทำสีมาดูตรงแค่ผิวส้มก็พอนะครับ ก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านในนะ มีจอดิจิตอลครับนะบอกฝั่งขวาสุดนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดครับไม่มีรอยของแดดเลียแล้วก็ไม่มีจุดวางพระจุดวางที่ยึดโทรศัพท์นะสะอาดสะอ้านครับ นะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับชุดลำโพงนะบอกเลยว่ากระหึ่มแน่นอนแต่ไม่ขออนุญาตเปิดให้ฟังนะครับเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์นะครับขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับมา จะได้ present กันนะครับนะสตาร์ทรถเป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะเป็น push start ครับนะหรือที่เราเรียกกันเป็น Energy Start Stop นะครับเลขไมล์แสดงที่ 128,000 ครับนะโอ้โห ขออนุญาตลดเสียงเพลงครับนะ เดี๋ยวช่องติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่เลยนะ โอเคพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะก็เลี้ยวง่ายสะดวกยิ่งขึ้นผู้หญิงขับบอกเลยว่าดูแจ่มนะครับผู้ชายขับก็ดูหรูหรานะครับนะเพราะว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วครับแล้วความหรูหราด้านในนี่ก็ไม่น้อยหน้านะครับตัวนี้เลขไมล์แสดงที่ 128,780 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนะให้ top speed มาที่240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 8,000 รอบก็ถือว่าโอเคหน้าจอขนาด 7 นิ้วใหญ่ๆแบบนี้เลยครับนะเป็นหน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อยครับนะมีหมวดอะไรต่างๆให้เล่นนะครับนะก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ นะผมอาจจะขอข้ามไปก่อนนะเพราะว่า ทุกคนรู้หมดแล้วแหละนะว่ามันสามารถทำอะไรบ้างสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ สามารถเชื่อมต่อกับแอป ของทาง Toyota ได้นะครับนะคู่มือมีให้ครบนะครับนะคันนี้คู่มือมีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับมีให้ครบแล้วก็สามารถไปได้ หรือใครอยากไปดู YouTube วิธีใช้งานนะครับนะก็สามารถไปใช้งานได้นะครับนะเดี๋ยวช่องเดี๋ยว มันจะนานนะครับนะแอร์เป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ Light Emergency ครับนะก็ปุ่มใหญ่ๆ ใช้งานได้สะดวกอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย เสียง delay ให้ฟัง เสียง delay นะนุ่มๆแบบนี้ครับ แล้วก็เบรกมือครับนะออโต้โฮแล้วเรียบร้อยครับนะเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ในหมวดสปอร์ตก็มีมาให้ กันล้อฟรีมีมาให้ครับนะใส่เกียร์ D ครับ เบรกมือปลดออโต้ครับนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ P ครับนะ เบรกมือทำงานปกติ อยากปลดแบบไม่ใช้งานครับนะกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวจบครับนะกลับมาเป็นสถานะปกตินะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะคอนโซลตรงกลางสวยๆกระจกสวยๆครับแล้วก็มีไฟนะครับนะสามารถใช้งานได้ปกติครับ เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บนะครับนะเหมือน Fortuner เลยนะครับ ก็ออปชันให้มาเต็มนะ แอร์แบ็ก7ตำแหน่งก็ให้มาเยอะนะนี่เลยแอร์แบ็กเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ7ตำแหน่งครับด้านหลัง หน้า2ครับนะ หลัง2ครับ ครับแล้วก็คาน B นะอีก2นะส่วน ไอ อันที่7อยู่ตรงไหนนะอยู่ข้างใต้คนขับครับนะกันขาเรานะกันขาเรามีอะไรมากระแทกนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะถือว่าทำมาสวยขออนุญาตซูมออกจะได้เห็นพวงมาลัยครับนะสภาพพวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยครับ จุดแหวนขูดไม่มีนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อย3ก้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับในชุดของตรงนี้ก็สามารถควบคุมของหน้าจอนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้สามารถควบคุมของหน้าจอแสดงผลข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยนะครับโอเคไหมประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังแล้วก็ห้องเครื่องกันนะครับว่าจะอยู่ในสภาพไหนโอเคไหมครับ มา ย้ำอีกทีราคา 529,000 นะถูกมากในรถปี 2020 สปอยเลอร์ด้านหลังครับนะสีดำสีสวยแบบนี้เลยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับแล้วก็นี่ครับเปิดมานะ ฝากระโปรงด้านหลังขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมหัวน็อตให้ดูก่อนนี่หัวน็อตคมกริบครับสีไม่แตกจากโรงงานจุดเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบปกติครับการเก็บท่อเฟกท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับแล้วก็หัวน็อตนี่ก็คมกริบนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับกันรอยนะสวยๆแบบนี้นะครับเปิดมาด้านล่างครับนะอุปกรณ์ถอดล้ออุปกรณ์ลากจูงชุดแม่แรงมีให้ครบครับนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับ ครับนี่ซีลทางมะพร้าวนะซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบตัวยางเป็นของมิชลินนะสวยๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ตัวล้ออะไหล่ครับเป็นแม็กอัลลอยที่เราใส่อยู่เลยนะครับตัวนี้ก็ให้มาดีครับไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะ กว้างขวางครับสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย4ใบแล้วก็พื้นที่เหลือๆด้วยนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าอัลติสครับนะความหรูหราความกว้างยกให้เขาครับเครื่องอึดถึกทนก็ต้องยกให้เขาครับนะเป็นรถที่ทนที่สุดแล้วนะในบรรดาเก๋งของ Toyota นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะก็สวยๆเลยอันดับแรกมาดูที่ฝากระโปรงก่อนครับนะฝากระโปรงต้องเป็นฝากระโปรงของแท้นะตีตา Toyota มาแบบนี้ครับนะคมๆแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของขายึดหัวน็อตคมกริบไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนไล่ขึ้นมาครับนะสันเหลี่ยมตัวสติกเกอร์อะไรอยู่ครบครับนะสติกเกอร์ของแท้นะถ้าทำมาสติกเกอร์พวกนี้ต้องมีรอยลอกรอยอะไรนะจำไว้เสมอครับนะทุกอย่างเป็นเหมือนเปลือกส้มหมดครับนะผิวส้มหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของขายึดอีกฝั่งหนึ่งครับนะก็สวยๆแบบนี้นะครับซุ้มโช้คซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบครับจุด mark จุด arc ต่างๆนะจากโรงงานอยู่ครบเครื่องยนต์ไม่มีรอยแบบว่าน้ำมันเยิ้มครับตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีแน่นอนครับนะสังเกตไหมว่าตัวใหม่ตัว new จะไม่มีฝาครอบแล้วนะเพื่อลดภาวะโลกร้อนครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เขาสามารถลดความร้อนได้เร็วนะหม้อน้ำบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับ ตัวพัดลมนะตัวพัดลมก็อยู่ในสภาพดีนะการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเหมือนกันครับแล้วก็ในชุดของนี่เลยนะครับเป็นไดสตาร์ทก็อยู่ในสภาพดีแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันคันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเดือนมีนานะครับนะเดือนมีนาปี 67นะครับนะก็เปลี่ยนมาได้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับนะก็เอาไปใช้งานยาวๆแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็เครื่องยนต์นี้เป็น4สูบ16วาล์วนะครับ140 ม้า 1.8 ลิตรครับลื่นปื๊ดปาดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับ 15-17 กิโลต่อลิตรนะครับโคตรประหยัดครับนะแล้วก็เครื่องอึดถึกทนด้วยสภาพเดิมๆแบบนี้หายากครับนะใครไวกว่าได้ก่อนครับนะรีบโทรมาสอบถามข้อมูลได้ประสบการณ์ไฟแนนซ์ผมบอกเลยว่าเหนือแต่ใครอยากตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะครับนะสำหรับตัว New Altis ครับ 1.8 GR Sport Racing นะครับนะ Garage Racing นะครับนะปี2010ปี 2020 นะเป็นปี 2019.20 นะคันนี้ก็ 529,000 นะครับฟรีดาวผ่อน 8,800 ครับ บอกเลยว่าสีสวยคันนี้สีดำสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ